เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะแข็งแล้วครับ เพราะตอนนี้นะครับเวลาประมาณตีห้ายี่สิบนาทีนะครับ
ตีห้า
เราก็อยู่บนวนอุทยานภูชี้ฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราพร้อมที่จะเดินขึ้นไปบนจุดชมวิวภูชี้ฟ้า ซึ่งเป็นหน้าผาสูงชัน ก็บอกว่าเป็นจุดชมวิวที่มาดูหมอกและสวยที่สุดในประเทศไทย นี่เราใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ ที่เห็นข้างหลังนั่นอะไรครับ
ภูชี้ฟ้าครับนู่นเลยครับภูชี้ฟ้า
อ๋อเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปให้ถึงสุดไหม
จริงๆไม่ต้องไปก็ได้
ฮะ
เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็เห็น
อีกหน่อยเดียวครับ
ชี้ดิ ชี้ดิชี้เนี่ยภูชี้ฟ้า
นี่ภูริชี้ฟ้า ไป มาเป็นไงคุณแอน
สวยมาก
สวยมากครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็นจุดที่มาชมทะเลหมอกที่สวยที่สุดในประเทศไทยเพราะเป็นหน้าผายื่นออกมาแม่
อืมจริงๆเดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่าเนาะ
สวยไหมคุณมูที่เหนื่อยเดินมาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ดีจ้ะโรแมนติกไหมจ๊ะ